จังหวัดอุทัยธานี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ขอเชิญร่วมงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก จังหวัดอุทัยธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนน้ำเฉลิมพระเกียรติ บึงพระชนก ตำบลเกาะเทโพ อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี ภายในงานพบกับการแสดงแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ชุด ปฐมบทต้นราชวงศ์จักรี
และเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระราชบิดาหรือท่านทองดี จึงแต่งตั้งขึ้นเป็น พระปฐมบรมชนกจักรี
การแสดงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแสดงม่านน้ำพุประกอบดนตรี การประดับตกแต่งอุโมงค์ไฟ หุ่นโคมไฟ และบอลลูนที่สวยงามตระการตา การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งสี่ประเภทประเภทเยาวชน ประเภทผู้นำสตรี ประเภทผู้นำท้องถิ่น และประเภทผู้นำท้องที่ ร่วมอนุรักษ์สืบสานชมการแสดงลิเก หนึ่ง เมษายน ลิเกคณะชัยยามิตรชัย สอง เมษายน ลิเกคณะอดิเทพฟ้ารุ่ง ห้า เมษายน ลิเกคณะกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัน ชมการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดัง